สิบ อันดับนักฟุตบอลจูบิโลอิวาตะที่มีราคาแพงที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง gustavosilva หนึ่งล้านห้าแสนยูโร อันดับ สอง matheuspeixoto หนึ่งล้านยูโร อันดับ สาม ricardograça หนึ่งล้านยูโร อันดับ สี่ janvandenbergh แปดแสนยูโร อันดับ ห้า rikiyauehara เจ็ดแสนยูโร อันดับ หก komatsubara หกแสนยูโร อันดับ เจ็ด ryogasato หกแสนยูโร อันดับ แปด daikikaneko ห้าแสนห้าหมื่นยูโร อันดับ เก้า kenmasui ห้าแสนยูโร อันดับ สิบ jordycroux สี่แสนยูโร อันดับ สิบสาม ปรเมศย์อาจวิไล สามแสนห้าหมื่นยูโร ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market